อ่าหลังจากเราทาพาราไวท์ไปแล้วพี่แล้วก็มันมีน้ำยางปะทุออกมา
อืม อืม
มันมันเกิดจากอะไร
อืม
น้ำยางปะทุออกมาเนี่ยมันเกิดจากสองสามสาเหตุเนาะ สาเหตุแรกก็คือโอเคคุณกรีดบาด
อืม
ไอ้ไอ้ต้นที่คุณกรีดบาดมันปะทุแน่นอนเพราะมันต้องรักษาแผล พาราไวท์มันเป็นสารอาหารที่ใส่เข้าไปเพื่อให้ต้นยางคุณสมบูรณ์
อ่าครับ
อืม
เมื่อมันสมบูรณ์ปั๊บมันต้องรักษาแผลของคุณที่กรีดบาดให้หายให้เร็ว เพื่อมันจะเสริมเฟืองเพื่อจะปิดมิดไอ้แผลที่หายเพราะนั้นมันต้องปะทุน้ำยางอยู่แล้วนะครับนั่นนั่นเพื่อรักษาแผลเหมือนคนเป็นแผลมีน้ำเหลืองออกมาเพื่อรักษาแผลให้หาย
อ่า
ถ้าไม่มีน้ำเหลืองออกมามันแผลมันไม่หายนะเออไอ้นี่ก็เช่นเดียวกัน พาราไวท์ทาเข้าไปน้ำยางปะทุออกมาเพื่อรักษาแผลที่คุณกรีดให้หายเร็ว อันที่สองในตัวพาราไวท์เนี่ยเราใส่เมทาเล็กซิลเข้าไปด้วย เมทาเล็กซิลก็คือยากำจัดเชื้อราเพราะนั้นถ้าต้นนั้นที่มันป่วย มีเชื้อราอยู่ข้างใน มันปะทุเยอะเลย
อืม
เพราะมันจะขับเชื้อราออกมาด้วย
อ่า
เออ
อันนี้ไม่มีผลเสีย
ไม่มีผลเสีย
ดีต่อต้นยาง
อืมมีแต่ผลดี
ดีแต่ต้นยางเพราะมันมันขับเชื้อราออกและมันรักษาแผลไปในตัว
มีแต่ผลดี
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราไม่เคยเห็นน่ะเราไม่เคยเจอเราก็กลัวแหละ
อืม อ่า กลัว
เออเราก็กลัวแต่หารู้ไหมว่ามันเป็นผลดี เหมือนคนเป็นแผลมันก็มีน้ำเหลืองอ่ะถ้าน้ำเหลืองไม่มาแผลมันก็จะหายช้า
อืมอืม
อ่าอย่างเงี้ยครับโอเค